เห็นการแพ็คเงาะแล้วอยากจะกลับไปแพ็คที่บ้านเลยนะฮะ
เนียบมากเลยนะคะระบบส่งออกเป็นแบบนี้
เนียบมากนะฮะเพิ่งเห็นครั้งแรกกับการแพ็คเงาะเพื่อส่งไปแบบนี้
เขาบอกว่า 3 วันใช่ไหมโอ้โหสามารถเก็บรักษาความสดได้3
ใช่ฮะ
วันนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะตลาดจีนเองก็ถือว่าเปิดรับ
ใช่ อืม
ผลไม้ไทยอย่างเต็มที่นะอย่างที่บอกนะคะว่ารักษามาตรฐานของเราให้ได้นะคะคุณภาพของผลไม้เองนะคะรักษาตรงนี้ให้ได้เรียกได้ว่าตลาดเองก็สามารถที่จะเปิดรับได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ใช่ อืม ครับ
ไปดูในเรื่องของภาคเกษตรอีกภาคหนึ่งนะคะเกี่ยวกับปศุสัตว์นั่นเองนะคะหลายคนกังวลว่าไอ้โรคลัมปีสกินที่เป็นโรคผิวหนังในวัวในกระบือเนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจะเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้นะจันทบุรีเองก็ยืนยันนะคะว่าเนื้อแล้วก็นมค่ะปลอดภัยจากโรคลัมปีสกินค่ะพร้อมนะคะมีการเฝ้าระวังตรวจสอบการลักลอบเคลื่อนย้ายโคกระบือเข้าจังหวัดอย่างเข้มข้นค่ะ นายวรากรจิตหลังนะคะปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีก็เปิดเผยว่าจันทบุรียังไม่พบการเกิดโรคลัมปีสกินนะคะซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่แล้วก็เป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่สำคัญในโคกระบือแต่ไม่ใช่โรคที่ติดสู่คนได้ค่ะโดยสัตว์ที่ติดเชื้อนะคะลักษณะเขาก็จะมีไข้สูงต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็มีตุ่มขนาดใหญ่ประมาณ 2-5 เซนติเมตรขึ้นที่ผิวหนังทั่วร่างกายจึงมีการเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบนะคะพร้อมให้ความรู้กับเกษตรกรในจังหวัดเพื่อป้องกันโรคแล้วก็ขณะนี้ทางด้านของด่านกักกันสัตว์จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จุดตรวจโรคนะคะได้เฝ้าระวังการลักลอบเคลื่อนย้ายโคกระบือระหว่างจังหวัดค่ะหลังนะคะจังหวัดสระแก้วแล้วก็จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพบการระบาดเป็นวงกว้างแล้วก็เพื่อเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคด้วย ส่วนการทำงานเชิงรุกของเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการลงพื้นที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อใช้สารเคมีฆ่าแมลงแล้วก็แนะนำให้เกษตรกรนะคะทำการป้องกันแมลงซึ่งจะเป็นพาหะของโรคด้วยการสร้างตาข่ายกันแมลงให้กับโคกระบือที่เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ ส่วนความคืบหน้าการจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคนะคะขณะนี้ทางกรมปศุสัตว์ก็ได้จัดหาวัคซีนพร้อมกระจายลงพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดแล้วโดยพื้นที่อำเภอสอยดาวของจังหวัดจันทบุรีซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงโคกระบือเป็นจำนวนมากทางปศุสัตว์เองก็ได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในฟาร์มเลี้ยงไปแล้วนะคะเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็ตรวจสุขภาพของโคกระบือไปมากกว่า 3,000 ตัวอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีก็ยังได้ให้ความเชื่อมั่นเรื่องการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วก็นมนะคะว่ามีความปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะว่ามีการตรวจสอบโรงฆ่าสัตว์แล้วก็ตลาดการค้าอย่างต่อเนื่องส่วนประชาชนที่พบเห็นนะคะการลักลอบนำสัตว์เข้าจังหวัดโดยไม่ถูกต้องหรือพบว่าโคกระบือที่เลี้ยงไว้เนี่ยป่วยเป็นโรคให้ติดต่อประสานงานไปได้ที่ปศุสัตว์อำเภอทุกแห่งได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะไปฟังคำสัมภาษณ์ค่ะ
ส่วนของ ชาวจังหวัดจันทบุรีทั้งหมดนะครับผมในฐานะที่เป็นปศุสัตว์จังหวัดกำกับดูแลในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์ทางปศุสัตว์ทั้งหมดเนี่ยรวมไปถึงโรงฆ่านะครับเนื้อสัตว์ที่บริโภคไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูนะครับเนื้อสุกรแล้วก็เนื้อโคกระบือเนี่ยยืนยันว่า เนื้อที่นี่เนี่ยปลอดภัยสำหรับการบริโภคทุกอย่างครับรวมถึงนมด้วยครับ